คลิปนี้ยืนหนึ่งเรื่องความแซ่บความนัวแน่นอน ขอนแก่นจัดเต็ม พามาร้านยำเปิดใหม่หลังมอขอ บอกเลยว่ารสชาติโคตรอร่อยและถูกสุดๆ จะบอกว่ายำที่ร้านเขา สี่สิบเก้า บาททุกเมนู นี่เลยร้านสาระยำ และเมนูยำที่ร้านเขาคือมีให้เลือกเยอะมากๆ หลากหลายสุดๆ เมนูแรกก็เปิดด้วยไข่ดองเยิ้มๆนะคะ กับข้าวผัดกากป๊อปตัวนี้คือข้าวมันหอมแล้วก็อร่อยมากๆทุกคนต้องลอง เราก็ต่อกันด้วยเมนูกุ้งดองตัวนี้นะทุกคนคือมันดีมาก เนื้อเด้งสุดๆจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือเลิศมากค่ะยำหอยนางรมที่ร้านเขาคือนัวแซ่บมากทุกคนและหอยคือตัวใหญ่เวอร์เวอร์ให้ตายเถอะนี่มันสวรรค์ของคนรักยำชัดๆ มาค่ะมาต่อด้วยยำปูมาจานนี้คือเนื้อแน่นมากมื้อนี้คือ enjoy ในการกินยำสุดๆกับมันแสบคักนัวคักอีหลีได้ทุกคน นี่ก็ต่อกันด้วยยำกุ้งสุกตัวนี้อามเข้าไปหนึ่งคำคือโอ้โห แล้วก็ซัดเข้าไปอีกหนึ่งคำโอ้โห ทุกคนน้ำลายไหลกันหรือยัง ยังไม่หมดค่ะยังไม่หมดต่อกันด้วยตำเส้นเล็กตัวนี้คือแบบอุ้ยนัวคักนัวแน่ต่อมาตัวนี้เลยค่ะของโปรดของแอดยำกุ้งสด lover คือชอบมากๆ รสชาติน้ำยำของเขาคือซี้ดซ้าดถึงใจสุดๆ และนั่นแหละค่ะยังไม่หมดต่อด้วยปีกไก่ทอดตัวนี้คือหอมกรอบอร่อยมาก มันเกินไปไหมร้านนี้มันจะอร่อยทุกอย่างเกินไปแล้วอ่ะทุกคน กินยำเสร็จต้องปิดท้ายด้วยหมั่นโถทอดตัวนี้ทุกคนคือมันอร่อยมากกรอบนอกนุ่มในแนะนำว่าต้องสั่งนะจ๊ะ ยกให้เป็นร้านยำร้านโปรดเลยใครไม่มาถือว่าพลาดมาก และพิกัดร้านเขานะคะ อยู่ในซอย เอ็น พี Park หลังมอขอร้านเปิดทุกวันสี่โมงครึ่งถึงสี่ทุ่มอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ